ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับบ่าวสนลำเพลิน Official มาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่น้อง เกิดความวุ่นวายกระโลนแล้วครับพี่น้องนี่ครับผม เวทียังหาที่ลงไม่ได้ครับ ผมตรงนี้เจ้าภาพยังเคลียร์กันไม่ได้ครับ จะหันเฉียงหรือว่าจะหันตรงครับพี่น้องรอมาดูครับพี่น้องครับ นี่ครับผม ครับ โอ้ยเนาะพี่น้อง นี่ครับตอนนี้กำลังเคลียร์รถออกนะครับ ผม
ค่ะคนสวย
นี่ครับ
เอาคุณครูถ่ายรูปเลยนะ
นี่ครับ
ถ่ายถ่ายถ่ายเอาไม่ได้
เป็นยังไง เฉียง
คนมากตาดี
นี่ครับ
สาวตาดีความเอาผู้มา
โอ้ย ตอนนี้ก็คณะกรรมการกำลังเก็บเก้าอี้นะครับผม นี่ครับ
ไหพอดีกับนี่ เอาไปไหนยังไงเนาะ เออ ยังไงเจ้า ไหนยังไงเจ้าไหนนี้
นี่ครับพื้นที่ที่ตั้งเวทีนะครับผม
หลังไม่ลาเนาะ ก้าวไปข้างหน้าด้วยความไม่หยุดยั้งค่ะ
รถลง
ไม่ได้กระโดด
ลงเวทีเสร็จแล้ว
ดีจังเลยค่ะ
รถลงข้างล่างเด้อรถเวทีนะครับ
ขอบคุณค่ะ
จะปัดดีนะครับ
เพราะว่าที่กันไปจับผมไม่ได้
ครับผม เราต้องรถเราคนนู้นรถตั้งสี่รถต้นตั้ง
ไม่จะไปจอดนู่นเลยครับผมรถใหญ่ครับ ไม่ใช่รถคัน มันจะลงมาได้ยังไงเวทีขวางอยู่ลงหน้าเวทีเสร็จจะไปจอดนู่นหมดเลยครับ
ฝากไปหาเมียขั้วเลยนะคะเมียขั้วคนสวยเด้อ นี่คันว่ามีเมียขั้วกับว่ามีเมืองบ้านเนาะนี่คันว่ามีเมียขั้วของโอ้ยจ่อย กล่องกับว่ายิ้มเนาะค่ะขอบคุณส่งปลา
ปทุมราช
ปลาทอดขอบคุณแม่ครัวที่ทำข้าวผัดเนาะค่ะเลี้ยงพี่เลี้ยงน้องคณะผ้าป้าสามัคคีตำบักฮวงแซ่บ แซ่บยังไงเอ้ยสุดยอดเลยเนาะค่ะ
โถเรียกดิ้งเรียกดัดเรียกดัง โอ้ยเนาะ
คำขอบคุณเนาะค่ะ นายทวียศคำหลงบอกค่ะบริจาค 100 บาท
นี่เลยพี่น้อง
สร้างพญานาคน้องเพิ่นเชิญแม่ค่ะ พี่น้อง
อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามช่องบ่าวสนลำเพลิน Official นะครับ
จะเป่าไปแวะมาไหนถ้า
ตอนนี้ทีมงานก็เริ่มทยอยมาแล้วพี่น้องครับผม
มานี้ ไหทับไหเงินเนาะเชิญค่ะ
ตอนนี้ทีมงานเริ่มมาแล
มาทำบุญกันเด้อค่ะเด้ออุ้ยมีแต่คนสวยๆเนาะพี่น้องบ้านได้ที่ผู้งามเด้อ
้วเนาะพี่น้อง นี่ครับ เอ อเนี่ย
ค่ะเชิญค่ะ
ครับ
มาจบไหเงินไหคำเนาะค่ะ จะได้ของฝากเนาะอยู่ในไหบ่มีของฟรีมีแต่ของใดยังไง
ครับ
เชิญค่ะ โอ้ยมีแต่คนสวยๆมาทั้งโรงทานเดินทางมากับผ่าป่าสามัคคี
เจ้าของออกเจ้าของออกพอแล้วพอแล้ว
มากค่ะ มาทำบุญค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณมากมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ มาใหม่ในหลานเนาะโอ้ยหนาวเลย ขอบคุณมากมากค่ะ ค่ะ เลยละโซ่ ค่ะยกค่อยๆเศร้าไปเศร้ามาเด้อสาธุขอให้รวยขอให้รวยค่ะ เบอร์ละเศร้า
ฮะ
เศร้าลงค่อยๆ
อะไร
ค่ะลูกน้องค่ะ
มาเหรอ มาทางนี้
อุ้ย
ทางดีไหม
ดีอยู่
คนสวยตัวเล็กๆก็จบ
มีแต่ขู่ขาตรงนั้นหน่อยเดียวตรงทางเข้ามาเนี่ยทางเข้าหมู่บ้านนั่นแหละ
จับเลยค่ะ
ไม่ได้อ้อมมาตาม GPS ให้อ้อมโอ้ยอ้อมเลย
ค่ะ ไม่มีอะไรค่ะเป็นไข่ลูก
โอ้ยไกล
อะไร
ไม่เอา
โคไกลจ้ะอ้อม
แล้วค่อยรู้เจ้ารู้เปล่าค่อยมาจากไหนอะ
ขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณค่ะ
ผมมาทางนี้
ผมมาเส้นเกษตร
ผมเห็นอยู่ว่ามาตรงนี้แหละมันไม่ให้เลี้ยวตรงนั้นน่ะผม
โอ้ดีเนาะผ้าขาวม้าก็มีผ้าไหม
โอ้ย แสดงว่าแกออกมามันแค่กลับรถเลย
ผ้าเช็ดตัวก็สวยสวย
ผมมาเส้นนี้ทางดีสี่เลนยาวเลย
หมายถึงเขามานี่
จักรยานก็สวยค่ะ
อ๋อ ตรงเข้ามานี่เลย ถนนดีด้วย
กระติกน้ำเนาะค่ะกระติกน้ำใส่น้ำกินกับแซ่
เลยมาเลยผมดูแล้วมัน กี่
บแซ่บ
20 นาที
เออ
14 กิโลโอ้ย
เบอร์เก้าโอ้เก้าหน้าเก้า
ไม่ไป
เออ
หลังค่ะ
มาทางนี้ 20 กิโล
ขอให้ร่ำขอให้รวยเด้
18 กิโล19 นาทีมาทางนี้มาพอทางแดงแมงเอ้ย
อค่ะ เก้าไป
ทางลาดยางยาวเลยเข้ามาแต่ถนนลาดยางยังดีเลย
เห็นอยู่ตอนมันเจ็บอย่างเอ้า
เอาพนักงานดูแลค่ะพนักงานดูแลพี่น้องบ้านเราค่ะ
14 นาทีเอ้ย 20นาที 14 กิโลก็เลยมา
นี่ครับ อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามม่องบ่าวสนลำเพลิน Official ด้วยนะครับพี่น้อง
ค่ะกติกามาทำบุญจบ เนาะค่ะทองซอยทางบรรดาศาสนาเด้อค่ะสิริบุญเลยนะ
โอ้ยออกมาแป๊บเดียว แดดฮ้อน
สิ่งหลายๆค่ะ
เครื่องฮ้อนแล้วพี่น้อง
เชิญค่ะ ขอบคุณมากมากเลยค่ะเสื้อผ้าอาภรณ์ก็มีทั้งเข้ามาค่ะงามงามเนาะ ผ้าขาวม้าสวยๆด้วยค่ะโอ้ยได้มากมากาแฟก็มีเนาะได้มาโผล่ตรงนี้ สาธุจักรยานยังไม่ออกมาเลยค่ะ
เอ้ยไปหาหิวข้าวเด้อพี่น้อง
ค่ะถ้าถึงก็ช่วยด่วนนะคะ
โอ้ย
ค่ะ เดี๋ยวเราสักพักกลับมาใหม่เดี๋ยวมาล้วงใหม่เนาะ ขอบคุณค่ะขอบคุณมากมากเลยค่ะ แม่ใหญ่บ่ทันได้จกน้ำหมู่บ่แม่ใหญ่ นั่งเฝ้าไหอยู่ซื่อๆ ก็บ่จกนะแม่ใหญ่เนาะ จกเลย จกเลยค่ะแม่ใหญ่ จกเลยค่ะ เอาฝากไว้ก่อน
ออกแดดไม่ได้พี่น้อง ออกแดดแล้วโทรศัพท์มันร้อนวูบวูบวูบเลย
ขอให้รวย ขอให้รวยเนาะค่ะ ขอให้ร่ำ ขอให้รวยเนาะ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง พี่น้องเดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร มีแต่คนงามๆ เนาะ เป็นมาเฮ็ดบุญซอย
โอ้ย งามแท้พี่น้องดู โอ้ย สาวเสื้อแดง
ไปที่บ้านโพนทองก่อน ขอบคุณ
อยู่โพนทอง
ค่ะ มาจกอัน มาจกไหนำเพิ่น ไหเงินก็มี ไหคำก็มี ค่ะ อ่ะ แลก แลกให้เด้อ แลกให้เด้อ
เอ้ย
คุณแม่จิรา เกิดนิธิดลค่ะ
แซ่บบ่ แซ่บดิ โอ้ย มีปลาตำป่าก็ต้องมีตำบักหุ่งเนี่ยนั่น ครับ สวัสดีครับ แซ่บบ่ล่ะ
นับซอยกัน นับซอยกัน
อิหยังนั่น กระดูกหมู ปลา ปลาส้มดิ
ผู้ใดอยากจะอนุโมทนาสาธุ
อ๋อ ทอดจะแซ่บอย่างเนาะ เออ
ประตูโค้งใหญ่ของเฮา
เออ แม่น
ความสมบูรณ์แบบเนาะค่ะ เรียนเชิญได้เลย
นี่เด้อปลาส้มเด้อ ปลาส้มอีหยังนี่
ปลาส้ม ปลาขาว
โอ้
ปลาสร้อย
ปลาสร้อย อ๋อ ตัวใหญ่
แต่ว่ากินบ่เป็นดอก กินเป็นแต่
<laughs>
เอาของได้ไป
บัวผันสายเกี่ยวมันพ้นทองเนาะค่ะ 100 บาท ที่สร้างพญานาคเนาะเพิ่นเนาะค่ะ คุณแม่
ครับผม ฝากแน่นะครับ คลิปนี้เท่านี้นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีสวีดา สวัสดีสวีดา